พบศิลปินท่านต่อไปครับ
น้องฝ้ายดุษฎีครับ
นางเอกร่างสูงระหง
ฝ้ายกระโดดสูงขาใส่ทีดิ
ใจไม่ไกลกา เอยพูดมาจากใจ ไม่ลวงไม่หลอกและไม่หวานนอกคมใน ไม่มีลูกเล่นละเหมือนเช่นใครใคร รักจริงแน
อุ๊ย่น้ำฝน
ใจ น้องไม่ ตัดรอ จริงใจ
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟัง
และไม่ไกลกา เอ
น้ำฝนน้ำฝน
ยพี่ยังแน่นอนโสดสิงจริงใจ ไม่เคยรักใคร มาก่อนด้วยความภักดี ไม่มีรักซ่อน ไม่มีคำกลอนไว้อ้อนจริงๆแต่ยังกลัวพี่จะมัวหรือเมา
มีกุมารมาด้วยอะ
รักเพียงชั่วคราวหรือควงสาวอื่นอีกส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริง ด้วยเกียรติของหญิง ทุกสิ่งสดใส จริงใจและไม่ไกลกา เอยพูดมาจากใจ ถ้า รักจริงจังสองเราร่วมทางคงได้ อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไป แม้พี่จริงใจ น้องไม่ ไกลกา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณครับมีรางวัลให้กับน้องฝ้ายดุษฎีนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับ
โอ้ลูกตรงหา
แต่ยังกลัวพี่จะมัวหรือเมา รักเพียงชั่วคราวหรือควงสาวอื่นอีก ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริง
รางวัลด้วยครับ
ด้วยเกียรติของหญิงทุกสิ่งสดใส จริงใจและไม่ไกลกา เอย อย่าผักใส ถ้า รักจริงจังสองเราร่วมทา งคงยาก อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไป แม้พี่จริงใจ น้องไม่ไก่กา ทำมาหากินก่อนนะลูกนะ
ขอบคุณสำหรับ เจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือหน่อยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับรางวัล
ขอบคุณครับผมครับ
ให้นะคะแล้วก็ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะคะ
ครับไอตัวน้อยๆมาทำไมครับ
นิดหน่อย มาตัวเล็ก
รับรางวัลก่อนครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะพบกับศิลปินท่านต่อไปเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ